สวัสดีครับ คนหัวหงอก Channel พี่น้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่มันขาด ผมสิมาบอกพี่น้องว่า อันคราบดำๆนั่นเสียมันเกิดจากหยัง มันเป็นคราบดำๆเทาๆ อันนี้คือ ผมเฮ็ดให้เบิ่งว่า เวลาเราทำความสะอาดชิ้นงานบ่ดี มันจะมีคราบดำๆตามรอยเชื่อม เชื่อมไปเราจะมีเกิด เกิดอ่าซับทางทางผมก็บ่รู้ดอกว่าเกิดอ่าออกไซด์หรือเกิดอิหยังนะครับเนาะ มันสิเฮ็ดให้ชิ้นงานบ่สะอาดอ่าผิวขอบชิ้นงานบ่สะอาด การจับตัวของชิ้นงานก็บ่ดี อันนี้พี่น้องอย่าหาทำเลยครับ อย่าไปเฮ็ด อันนี้ผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่านะให้พี่น้องได้เห็นว่าถ้าเกิดคราบน้ำมันแล้ว มันจะออกสีใดเนี่ย คราบน้ำมันมันจะออกดำๆเห็นไหมพี่น้อง มันจะออกดำๆเราเชื่อมก็ยาก สั้นๆแล้ว วิธีแก้ก็คือ ควรจะเปิดแผลนะครับ บากร่องชิ้นงานลงไปจักหน่อย แล้วก็ทำความสะอาดเอามาขัดอีกรอบนึงทำความสะอาด แล้วเราจั่งไปเชื่อม เชื่อมไรเชื่อมหยัง แผลเชื่อมหรือรอยเชื่อมออกมามันก็จะเนียนแล้วก็สวยงามนะครับ อันผมเฮ็ดอยู่นี่มันบ่สวยงามนะพี่น้อง แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่า เชื่อมไปแล้วบางคนเจอสาเหตุ ที่ว่าเชื่อมแล้วมันมีคราบดำๆเชื่อมบ่จับก็สาเหตุจากนี่ล่ะเย้าเป็นตัวอย่างเลยคลิปนี้พี่น้อง มาให้เบิ่งว่าสาเหตุก็คือทำความสะอาดชิ้นงานไม่ดีนะถ้าทำความสะอาดชิ้นงานดีมันจะบ่มีคราบดำๆมันจะบ่มีเป็นจั่งซี้มันจะขาวเนียนเป็นเกล็ดสวยงามนะสำหรับผมสโลแกนคือบ่เน้นสวยเน้นงามหรอกพี่น้องเน้นใช้งานใส่ได้เชื่อมไปแล้วน้ำมันบ่ย่อยบ่ไหลพี่น้องเอาไปใช้พอใจภูมิใจก็โอเคพี่น้องก็สำหรับช่างที่ต้องการไปเชื่อมนะครับ เบิ่งเป็นแนวทางว่าเจ้าของเชื่อมไปแล้วมันดำมันคงสิบ่สวยกันนี่ล่ะพี่น้อง เกิดจากสาเหตุคือมีคราบน้ำมัน ชิ้นงานสกปรกไม่สะอาด คลิปนี้สั้นๆพี่น้อง เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ